ทุกคนคิดว่า ฉันบังคับพฤติกรรมของซิดนีย์ได้เหรอคะ
ในละครจิตสะกดแค้นแม้เรื่องราวจะเต็มไปด้วยความตึงเครียดป่วยจิตกันไปทั้งหมด แต่เรื่องนี้ก็ยังแบ่งพื้นที่ safe zone ให้กับตัวละครและคนดูได้ไว้ใจบ้างนะคะ ซึ่งนอกจากจะมีตัวละครคลามที่เป็น safe zone ให้กับเด็กๆ และซาร่าแล้วเนี่ย ก็ยังมีพี่ชายอีกหนึ่งคนอย่างแพนเตอร์ ที่คอยรับรู้ปัญหาและก็เป็นที่ปลอดภัยของน้องๆอย่างโซและก็ซิดนีย์นะคะ งานนี้ก็เลยเข้าใจหัวอกของน้องๆและเห็นใจมากกว่าคนอื่นๆในบ้านนั่นเองละค่ะ
แพนเตอร์ก็เป็นพี่ชายที่แสนดีแล้วกัน ไม่ว่าน้องจะโดนตี จะโดนด่า จะโดนทำอะไรทุกอย่างคือแพนเตอร์รับจบหมดเลยครับ คือโซจะเป็น feel แบบเก็บกดแต่อยู่กับตัวเอง แต่ส่วนน้องซิดนีย์จะเป็น feel แบบอยากได้อะไรต้องได้ เด็กเอาแต่ใจตั้งแต่เด็กเลยครับคนนี้ พ่อแม่ไม่ได้ treat ดีขนาดที่ว่าเราแบบต้องทำตัวยังไงเวลาเจอคนอื่นเวลาอยู่กับคนอื่น
อยากจะให้คุณผู้ชมคอยติดตามและก็เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆทั้ง 3 คนนี้ได้นะคะ ในละครจิตสะกดแค้นทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 นี้แหละค่ะ